วันนี้มา นั่งรอ ทองกวาว ยืนใต้ต้นทองกวาว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเรียกทำธุระ พาเพื่อนมาทำธุระก็เลยมานั่งรออยู่ ข้างนอกจ้ะ เห็นวิวสวยๆก็เลยเอามาให้ไอของเขาจะเท่านี้แหละค่ะ พอดีห่อเลยนะคะเป็นภาพอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ สวยงามจ้า ต้นเลย สีส้มสีแดง ทองกวาว ถ้าทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเรียกจ้ะ ทัศน์สวยงามจ้า ดีค่ะ ช่อของเขาจะเป็นสีส้มค่ะ สวยมาก นี่ก็ต้นอะไรเนาะ น่าจะเป็น อ่าลูกดิ่งลูกดิ่งนะคะลูกดิ่ง ก็จะเป็น ร่มเย็น รอเพื่อนทำธุระก่อน เดี๋ยวเพื่อนทำธุระเสร็จแล้วก็ จะไปต่อจ้า เราก็เลยถือโอกาสมา นั่งใต้ต้น ชมต้นทองกวาว ใบของเขาจะมาทำห่อขนม สมัย ชมต้นทองกวาว ใบของเขาจะมาทำห่อขนม สมัยวันนี้มา นั่งรอ จ้ะ ทัศน์สวยงามจ้า ช่อของเขาจะเป็นสีส้มค่ะ สวยมาก นี่ก็ต้นอะไรเนาะ น่าจะเป็น อ่าลูกดิ่งลูกดิ่งนะคะลูกดิ่ง ก็จะเป็นวันนี้มา นั่งรอ เอามาฝากเพื่อนๆจ้า วิวสวยไหมคะ ท้องฟ้า ชมท้องฟ้า สวัสดี จะไปต่อจ้า เราก็เลยถือโอกาสมา นั่งใต้ต้น ทองกวาว ยืนใต้ต้นทองกวาว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเรียก ต้นทองกวาว วันนี้มา นั่งรอ เรียกว่า ต้นจาน จานบานแล้ว จานบานหน้าแล้งค่ะ ทองกวาว ยืนใต้ต้นทองกวาว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเรียกสมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนจะมาทำห่อขนม ขนมเทียน ต้นทองกวาวนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆจ้า วิวสวยไหมคะ ท้องจ้ะ ทัศน์สวยงามจ้า สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนจะมาทำห่อขนม ขนมเทียน ต้นทองกวาวนะคะ ค่ะ ชมท้องฟ้า สวัสดีเขาจะออกช่อหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งก็ใบของเขาจะเท่านี้แหละค่ะ พอดีห่อเลยนะคะเป็นภาพอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ สวยงามจ้า ทองกวาว ยืนใต้ต้นทองกวาว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเรียก เขาจะออกช่อหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งก็ ทำธุระ พาเพื่อนมาทำธุระก็เลยมานั่งรออยู่ ข้างนอกจ้ะ เห็นวิวสวยๆก็เลยเอามาให้ฟ้าแจ่มใสจ้า สวยงามเลยจ้า เพื่อนจ้ะนั่งรอเพื่อนนะคะ เพื่อนเขามันต้นเลย สีส้มสีแดง ทองกวาว ถ้าทาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเรียก ต้นจานดอกจาน ขนมเทียนห่อใบจานนะคะเพื่อนๆพอดีห่อเลยค่ะไม่ต้องไปตัด จ้ะ ทัดสวยงามจ้า ทองกวาว ยืนใต้ต้นทองกวาว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเรียก เพื่อนจ้ะนั่งรอเพื่อนนะคะ เพื่อนเขามา ชมบรรยากาศไปด้วยจ้าบรรยากาศ ทิวทัศน์สวยงามนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆจ้า วิวสวยไหมคะ ท้องเขาจะออกช่อหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งก็ จ้ะ ทัศน์สวยงามจ้า เขาจะออกช่อหน้าแล้งนะคะ หน้าแล้งก็ ชมบรรยากาศไปด้วยจ้าบรรยากาศ ทิวทัศน์สวยงามนะคะดีค่ะนี่ก็ต้นอะไรเนาะ น่าจะเป็น อ่าลูกดิ่งลูกดิ่งนะคะลูกดิ่ง ก็จะเป็นไอ้ก่อนนะคะ สมัยก่อนจะมาทำห่อขนม ขนมเทียน ต้นคลองกวาวนะคะ ต้นจานดอกจาน ขนมเทียนห่อใบจานนะคะเพื่อนๆพอดีห่อเลยค่ะไม่ต้องไปตัด ต้นทองกวาว จ้ะ ทัดสวยงามจ้า ใบของเขาจะเท่านี้แหละค่ะ พอดีห่อเลยนะคะเป็นภาพอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ สวยงามจ้า ชมบรรยากาศไปด้วยจ้าบรรยากาศ ทิวทัศน์สวยงามนะคะ ต้นจานดอกจาน ขนมเทียนห่อใบจานนะคะเพื่อนๆพอดีห่อเลยค่ะไม่ต้องไปตัด ฟ้าแจ่มใสจ้า สวยงามเลยจ้า ทองกวาว ยืนใต้ต้นทองกวาว ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาจะเรียก ใบเขาจะร่วงหล่นหมดเลยค่ะ ต้นของเขาก็จะมีแต่ช่อสีส้มเต็มทำธุระ พาเพื่อนมาทำธุระก็เลยมานั่งรออยู่ ข้างนอกจ้ะ เห็นวิวสวยๆก็เลยเอามาให้วันนี้มา นั่งรอ ชมบรรยากาศไปด้วยจ้าบรรยากาศ ทิวทัศน์สวยงามนะคะ ต้นจานดอกจาน ขนมเทียนห่อใบจานนะคะเพื่อนๆพอดีห่อเลยค่ะไม่ต้องไปตัด ชมต้นทองกวาว ใบของเขาจะมาทำห่อขนม สมัยนะคะ เนี่ยพอดีห่อ ใบวันนี้มา นั่งรอ สมัยก่อนนะคะ สมัยก่อนจะมาทำห่อขนม ขนมเทียน ต้นควงกวาวนะคะ เพื่อนจ้ะนั่งรอเพื่อนนะคะ เพื่อนเขามา